หัวตะพาดตรงนี้มันจะพอดีเลยนะครับ ตรงฝีเย็บพอดีเลย ตรงที่เขาผ่าตรงนี้พอดีเลยเนาะนะครับ เหนือหัวเหนือตรงหัวหนาวนะ อุ้งเชิงกรานเพราะอุ้งเชิงกรานเนี่ยเวลาคลอดลูกเขาจะขยายออกเนาะมันจะฉีกออกมานะครับผมก็มีการเข้าตะเกียบโอเคไหมครับอ่ะที่เอาแบบผู้ชายเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะได้เลยครับ จะได้เห็นเนาะเพราะว่าถ้าแบบผู้หญิงก็ลำบากในการเปิดปิดเนาะเซ็นเซอร์กันอีกนะครับอ่ะ อ่าครับผมปิดหัวนมนิดนึงนะครับอ่ะเสร็จแล้วถ้าเราทำแบบแผนไทยนะครับ เราจะเส้นอิทาปิงคลาเนาะด้านซ้ายด้านซ้ายอยู่ฝั่งนี้เนาะอิทาคือหนึ่งนิ้ว อิทาปิงคลาสุมานา
อืม
กาลธารี สหสรังสีทวารี จันทภูสัง รุชาม สุขุมังสิคินีนะครับ จะมีสิบเส้นนะครับ อีทาถ้าเรียนลึกลงไปก็จะมีเอ่ออะไรครับ กาลธารีบนกาลธารีล่างนะครับ อันนี้จะดึงลมมันจะคล้ายๆกับเอ่อการไหลเวียนของเลือด อันนี้จะวิ่งไปที่แขนทั้งสองข้างกาลธารีล่างจะวิ่งไปลงขาทั้งสองข้าง โอเคไหมครับ การนวดเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบซิกเนจังแบบญี่ปุ่นเนาะ มันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่จะทับเส้นของเราด้วยนะครับ เหมือนกับว่าตัวที่ทับเส้นคือตัวที่เหมือนกันนะครับ เวลาคนสมัยก่อนเวลาคนเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเขาทำหนูทำแค่นี้ ฉันจะต้องเหนือกว่า อาจจะเพิ่มเข้าไปบางครั้งมีสามจุด ฉันจะต้องเป็นห้าจุด ฉันจะเป็นเจ็ดจุดแต่
อัพเวล
เขาจะเหมือนเป็นฟิล์มมาทับกันจุดที่ซ้ำกันคือจุดที่แก้อาการ แต่เหมือนเราอะเราฉันมีเขาสอนมาห้าฉันต้องเหนือกว่า ฉันต้องมีหกมีเจ็ดโอเคไหมครับ แต่จุดจริงๆสำคัญคือจุดที่แก้อาการโอเคไหมครับอ่ะถ้าเป็นของที่อาจารย์นะครับก็จะเป็นแปดทิศเหมือนกันแปดทิศเลยเอาสี่นิ้วนะครับ ชิดซี่โครงเลยนะครับสี่นิ้วนะครับ ถ้าเล็กเราก็ใช้มือพอดีนะนะครับที่อาจารย์ก็คือหนึ่งนะครับสองทับกันแบบนี้ไหมครับอ่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมครับ มันจะมีซ้ำกันอยู่ หนึ่ง สองนะครับสองจุดเนาะนะครับอ่ะเวลานวดนะครับ เราจะไม่จะไม่เหมือนท่าแหวกท่านาบอันนั้นเป็นแก้อาการนะครับ พวกปวดลงปวดหลังพวกเถาดงเถาดานแต่เรานวดหลังคลอด เราไปกดอย่างนั้นตายลูกค้าเนาะนะครับ แผลแยกหมดเนาะเราก็จับเวลากล่อมท้อง เอามือลงไป ดันลงไปประมาณหนึ่งองคุลีเข้าไป แล้วก็ขยับเข้ามานิดนึง แล้วก็ขยับออกแล้วเข้าเพื่อหลีกในชั้นกล้ามเนื้อโอเคไหมครับ แล้วก็เข้าไป นะครับ เราเข้าไปดึงขึ้นมาตรงหัวเนี่ยตรงหัวตะข่ายเลยกดลงไปนะครับ กดลงไป เวลามืออย่างนี้ให้ตรงนี้นะอย่าอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวโดนไอ้นั่นเขาจิมิเขานะผู้ชายก็โดนนั่นเขาดึงขึ้นมากดเรานวดท้องได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะนะครับดึงเข้ามา
อืม ครับ
เวลาอยู่ฝั่งนี้เราไม่ต้องข้ามไปฝั่งโน้นเราสามารถกดแล้วดันเข้าไปเลย
อืม
ใช้น้ำหนักตัวโยกไป นับหนึ่งสองสามสี่ห้าขึ้นไป หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้จะทะลุหลังนะจะไปหลังฝั่งตรงข้ามนะครับเนี่ยลมรู้สึกไหมลมปิดปิดปิดเลยเนาะอ่ะฝั่งนี้เราใช้ ฉีกออกมาตรงนี้ตรวจตับเนาะเราก็ลงไปเนาะอ่ะก็เข้าไป กดอันนี้สุมนาขึ้น ขึ้นนี่ขึ้นบนขึ้นปากเนาะสุมนาเนาะขึ้นไป โยกไปนะครับ หรือ อีกท่าหนึ่งเรียกว่าท่าโม่แป้งคนที่มีพุงใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะโม่แป้งนี้ได้เอาแป้งทาแล้วก็โยกไป
อาจจะโฟกัส
ยังไง
นะครับทำให้ลมออกทำให้ท้องยุบนะครับโม่แป้งโยกไป โม่แป้งโม่แป้งไป เคยเห็นไหมครับเขาเขาโม่แป้งเนาะอันนี้คืออันนี้คือแต่โม่ไม่เกินสามสิบนาทีนะถ้าเกินสามสิบนาทีปวนนะจะรู้สึกจะอ้วกเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการทำให้ลำไส้มันปั่นป่วนเนาะนะครับ โยกไปโยก
เยอะนะเพื่อนปลูกหลายเลย
โยกไปโยกเนี่ยดึงมา แอร์เย็นแอร์ดึงเปิดตัวเดียวก็ดึงแอร์ อ่ะข้างไปนะครับดึงขึ้นมา ถ่ายกี่รอบขึ้นอยู่กับใครครับ
เลือกกับคอร์สครับ
คอร์สโอเคไหมบางทีว่าเอากี่รอบดีคะตอบไม่ได้บางทีเราขายครึ่งชั่วโมงบางทีบอกว่าคอร์สเรานวดเอ่อนวดท้องนวดนวดแบบสามหกสิบนาที
<laughs> ใช่ครับ เตรียมเปิดแล้วนะ
เข้ากระโจมสามสิบนาทีนะครับอ่าอะไรอีกครับอ่านั่งทานอีกสามสิบนาทีคอร์สหนึ่งสามชั่วโมงบางคนเขาจะทำคอร์สสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแต่จะไม่ถึงห้าชั่วโมงเพราะอะไร
อืม
หมอเหนื่อย
ใช่
หมอแบบวันห้าชั่วโมงโอ้โหมันโอ้ใช่ไหมครับเราต้องดูด้วยคอร์สเราตั้งคอร์สหนึ่งถ้าเราตั้ง
อืม อืม